ที่แน่ๆวันนี้ก็จะมาแต่งเรื่องต้อนรับ พูดไม่ทันขาดคำเลยไม่ตัดละ มาแต่งเรื่องจากคำที่กำหนดให้กันนะคะ กติกาคือต้องแต่งให้เป็นเรื่องเศร้า ปีใหม่ กลายเป็นอันปังแมนปีใหม่เขาดาวคนเดียวไม่มีแฟน <laughs> ไม่มีหวานใจให้เชยชม ปีใหม่นี้โสดสนิทจนหินยังงงทำไมเธอ มังกรเห็นมังกรจึงยิ้มเยาะเย้ยอันปังแมนน้อยที่เขาดาวในห้องคนเดียว ปีใหม่นี้ไม่ตัดไม่ตัดแล้วจ้ะมังกรยิ้มเย้ยไม่เธอราคาต้องแพง ทำไมชอบตัด โอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมังกรหัวเราะเยาะเย้ยว้ายอันปังแมนไม่ตั้งแพงโดนหลอกปะเนี่ยของปลอมปะเนี่ยอันปังแมนน้อยถึงกับร้องห่มร้องไห้ เจ็บปวดที่เขาดาวคนเดียวไม่พอ จึงตัดสินใจ ที่จะแวะซื้อไก่ย่างสี่ดาวเอามาย้อมใจตัวเองไหนๆก็เสียเงินกับไม้ไปเยอะแล้วรู้งี้เอาเงินมาซื้อไก่ย่างดีกว่านะ เพราะอย่างที่บอกไม่แพงทำให้เงินในบัญชีล่องหนหายไปไหนอีก ในจักรวาลนี้มันมีแค่เราตัวคนเดียวต้องมาเขาดาวอยู่คนเดียวกันนะโอ้ยเศร้าโอ้ยเจ็บจี๊ดหัวใจกำลังร้องไห้ครับผมโอ้ ในจักรวาลนี้มีแค่เราคนเดียวหรือเปล่า เปรียบดั่งเสมือนกับพินอคคิโอที่เหงาโดดเดี่ยวตอนที่อยู่ในท้องของปลาวาฬแต่มันกลับใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเลของจังหวัดกระบี่โอ้ยไม่ค่อยเศร้าเลยแต่นั่นแหละ ใต้ท้องทะเลกระบี่ กับเจออาณาจักรแอตแลนเทีย ที่มีหิมะตกพอดีเลย นี่น่ะหรอเจ้าหญิงซีรีนแห่งอาณาจักรแอตแลนเทีย โอ้ my god เธอช่างเหมือนตุ๊กตาเสียจริง โอ้แล้วซีลีนก็นำเพื่อนมาให้รู้จักชื่อซูบารุ แต่แล้วซูบารุกลับขโมยไก่ย่างของอันปังแมนน้อยไป เจ้าหญิงซีลีนตกใจมากจึงรีบวิ่งไล่ตามหาซูบารุ โดยการเอาหลอดไฟจากสามแง่งของพ่อที่มีหลอดไฟติดเลยปาใส่ซูบารุ ซูบารุเกิดความกลัวขึ้นแต่แน่นอน
เวทมนต์
อันปังแมนกลัวว่ามันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ จึงได้ใช้เวทมนต์เรียกคาถาเพื่อนให้มาใช้เวทมนต์อีกทีเพื่อนคนนั้นฉันจำชื่อเพื่อนคนนั้นไม่ได้หรอกแต่ เอ้ยนี่ lafy เลยเรียกเวทมนต์ให้ลิลิเบลมาช่วยไล่คาถาเวทมนต์สุดเบียวเพื่อที่จะให้ซูลูรุและเจ้าหญิงซีลีนหยุดวิ่งนะคะ และแน่นอนว่าไม่ได้เรียกแค่ลิลิเบลมาช่วยแต่อันปังแมน เรียกทั้งแก๊งอีเซไกมาช่วยนะคะ มันก็ทำให้อันปังแมนน้อยเนี่ยเขานึกถึงอดีตอันแสนหอมหวาน ที่เราเคยอาศัยอยู่ด้วยกันจุ๊บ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 บุมูมิและก็ยังมีหนึ่งในอดีต ที่ เราอันปังแมนน้อยเนี่ยยังจำได้แม่นก็คือจักรยานสีแดง
จักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุดจักรยาน
ล้อไม่เป็นนะบอกเลย กติกาเรื่องใหม่ต้องแต่งให้เป็นเรื่องสนุก ว้าย อันปังแมนนั่งร้องไห้เพราะเขาดาวคนเดียวกรากกรากกราก แถมกินเค้กคนใหญ่ต่างหากกรากกรากกราก คือหมดมุกละ